เด็กๆ คะ ปีใหม่นี้คุณครูฟิล์มก็ขอให้เด็กๆ ที่น่ารักทุกคนของคุณครูฟิล์มนะคะ มีแต่ความสุขนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ คะ และคุณครูเนิร์ดนะคะ ก็ขอให้เด็กนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไปเที่ยวปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากโรคโควิดนะคะ
ค่ะสำหรับคองนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขตลอดปีใหม่เลย แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ
ครูป่านนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะ โปรดดลบันดาลพรให้เด็กๆของคุณครูทุกคน และครอบครัวของเด็กๆมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี